สุขภาพดีสร้างได้ ทำตามแล้วชีวิตเปลี่ยนได้เลยค่ะ สุขภาพที่ดีนะคะ ใครๆก็อยากมีค่ะ แต่ว่าวิถีการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมีสิ่งยั่วยุต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน การเสพสื่อโซเชียล การไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นต้นเหตุค่ะที่ทำให้สุขภาพของเรานะคะทรุดโทรมลงทั้งนั้นค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีวิธีสร้างสุขภาพดีได้ง่ายๆค่ะ ที่นำมาบอกกันนะคะ มี ห้า วิธีค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำตามแล้วนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าสุขภาพเนี่ยจะดีขึ้นอย่างอย่างแน่นอนเลยค่ะ หนึ่งนะคะ เลือกรับประทานอาหารค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าอาหารเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญต่อร่างกายค่ะ การจะเกิดผลดีหรือผลเสียนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหารให้เหมาะสมค่ะ เพราะว่าร่างกายนะคะจะนำไปพัฒนาแล้วก็ซ่อมแซมในส่วนต่างๆ ควรลดอาหารที่มีแคลอรี่ ของทอด ปิ้งย่าง หรือว่าอาหารที่มีไขมันเยอะนะคะ เพราะหากร่างกายค่ะ เผาผลาญไม่หมดก็จะกลายเป็นไขมันสะสมในร่างกายในที่สุด ทางที่ดีนะคะ ควรรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สอง ค่ะ บริหารสมอง การบริหารสมองเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีได้นะคะ ลองหาเกมฝึกสมองมาเล่นค่ะ เช่น เกมอักษรไขว้ เกมจำตำแหน่งภาพ เกมจับผิด เกมชูโดกุ หรือว่าเกมหมากรุกจีนเป็นต้นนะคะ ควรหันมารับประทานผลไม้ประเภทส้ม องุ่นเบอร์รี่ให้มากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าผลไม้จำพวกนี้นะคะ จะมีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดอาการหลงหลงลืมลืมได้นะคะ หรือการหัวเราะก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าร่างกายนะคะจะหลั่งสารเคมีในระบบประสาทที่ทำให้ผ่อนคลายค่ะ ซึ่งจะส่งผลดีทั้งร่างกายจิตใจ อีกทั้งคนรอบข้างก็จะมีความสุขตามไปด้วยค่ะ สาม นะคะ พักสายตาจากการเสพสื่อโซเชียลบ้างค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนหรือว่าทำอะไรก็ต้องถ่ายรูปนะคะ แชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไม่ให้พลาดเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้ไปในปริมาณที่เหมาะสมก็จะเป็นผลดีกับเราค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้มากเกินไปนะคะ นอกจากจะทำให้เป็นคนที่ติดโซเชียลแล้วนะคะ ก็จะยังทำให้กล้ามเนื้อดวงตาเมื่อยล้าค่ะ หรือว่าตาแห้ง เพราะว่าต้องคอยจ้องอยู่หน้าจอเป็นเวลานานๆค่ะ อาจจะทำให้เกิดอาการเบลอนะคะ สายตาพร่ามัว หรือสายตาสั้นลงได้ค่ะ ทางที่ดีก็ควรจะพักสายตาแล้วก็บริหารดวงตาของเราด้วยนะคะ เช่นกระพริบตาค่ะ กรอกตาไปมาเพื่อป้องกันตาแห้ง หรือว่ามองไปยังวัตถุที่ไกลค่ะ ก็จะช่วยให้ผ่อนคลายดวงตาลงได้นะคะ และถ้าเกิดว่าลดโซเชียลลงบ้าง ก็จะทำให้ไม่ต้องเครียดกับการเสพข่าว แล้วก็สุขภาพจิตก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ สี่ค่ะก็คือออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะคะ นอกจากจะได้สุขภาพที่ดีค่ะ เพราะว่าอวัยวะภายในร่างกายนี่ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะคะ ยังทำให้เรามีภูมิต้านทาน ห่างไกลโรคภัยต่างๆ สุขภาพจิตก็ดีตามไปด้วยค่ะ ควรออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะ วันละ สามสิบ นาทีหลังเลิกงานค่ะ ลองเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านก็ได้ หรือว่าจะวิ่ง จะแอโรบิกก็ล้วนแต่ทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีทั้งนั้นค่ะ แต่หากใครไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆนะคะ งานบ้านก็อาจจะช่วยได้เหมือนกันค่ะ เช่นทำสวน กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างรถเนี่ยก็ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะ ทั้งยังทำให้บ้านสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยค่ะ ห้านะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะเมื่อทำกิจวัตรต่างๆในแต่ละวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนค่ะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยก็จะได้ซ่อมแซมฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่นะคะ ควรนอนให้ครบ แปด ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นอนให้เป็นเวลา เพราะถ้านอนดึกเกินไป ร่างกายก็อาจจะเหนื่อยล้าได้นะคะ อีกทั้งยังมีผลเสียตามมาค่ะ เช่น มีริ้วรอยนะคะ เสี่ยงต่อโรคภัยต่างๆ ทางที่ดีควรจะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็เมื่อตื่นขึ้นมารับวันใหม่ร่างกายก็จะได้สดชื่นแล้วก็ตื่นตัวตลอดทั้งวันค่ะ สุขภาพร่างกายก็จะดีตามไปด้วย เห็นไหมล่ะคะว่ามีวิธีง่ายๆแค่นี้ค่ะ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้แล้วนะคะ อาจจะต้องใช้ความพยายามสักหน่อยในช่วงแรกนะคะ และแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เชื่อว่าเลยนะคะ ความพยายามนี้ค่ะ ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ คุณก็จะมีรูปร่างนะคะ ที่ดีมีสุขภาพกายที่แข็งแรงค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าได้ผลดีหรือไม่ดียังไงก็เขียนบอกกันนะคะ สวัสดีค่ะ